ก็พอจบมาก็เลยมีการตัดสินใจว่ากลับมาเลี้ยงงัวคือเก่าแต่การกลับมาเลี้ยงในครั้งนี้ค่ะก็เป็นการเลี้ยงแบบระบบฟาร์มค่ะแล้วหลังจากนั้นเห็นคอกลุงที่อยู่ข้างๆอะค่ะแล้วเลี้ยงควายคือเชื่องแท้คือเลี้ยงง่ายแท้จังซี้ค่ะก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่งค่ะเลยลองซื้อแม่กับลูกเขามาคู่นึงค่ะเอ้าเขาคือเลี้ยงง่ายแท้มันคือเชื่องแท้จังซี้ค่ะศึกษาเรื่อยๆค่ะเบิ่งนำฟาร์มใหญ่ๆค่ะว่าเขาเลี้ยงแบบใดดูแลจั่งใดค่ะพอได้เบิ่งค่ะก็เริ่มสนใจค่ะแล้วก็เบิ่งเรื่อยๆค่ะแฮ่งเบิ่งแฮ่งเป็นบ้าค่ะก็ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะค่ะก็มีงัว6ตัวค่ะควาย9ตัวค่ะควายสายพัฒนาค่ะกำลังพัฒนาค่ะการเลี้ยงงัวกับการเลี้ยงควายก็แตกต่างค่ะการเลี้ยงควายสิเชื่องมากกว่าแล้วก็ข้อดีของควายก็คือเขาเป็นสัตว์เร็วค่ะแต่ของงัวนี่สิเป็นสัตว์ช้าค่ะถ้ารายได้ต่อปีเนาะค่ะทั้งงัวทั้งควายก็สิตกอยู่ประมาณ 400,000 ค่ะหลักๆการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะมันก็เป็นอาชีพที่มีอิสระในชีวิตเฮาสิไปไสเฮาก็ไปค่ะบ่ต้องแบบว่ามาห่วงหน้าพะวงหลังค่ะบ่ต้องเขียนใบลาบ่ต้องส่งใบลาให้ผู้ใดค่ะ
แนะนำตัวหนะครับ
สวัสดีค่ะปัทมารักษาชนชื่อเล่นเมย์ค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มเดชาฟาร์มค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโสกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ที่มาของการมาเป็นฟาร์มเดชาฟาร์มครับ
ตั้งแต่แรกเนาะค่ะพ่อก็เคยเลี้ยงมาแต่ใดค่ะก็คือเกิดมาก็เห็นเลยค่ะเห็นพ่อเลี้ยงค่ะก็เลยเกิดการคลุกคลีค่ะแล้วก็พอมามีช่วงหนึ่งค่ะที่พ่อบ่สบายก็เซาไปค่ะแล้วหลังจากนั้นหนูก็ไปเรียนเนาะค่ะไปเรียนแล้วทีนี้พ่อก็เว้ามาแต่ใดค่ะว่าถ้าเรียนจบมหาลัยแล้วก็สิอยากมาเลี้ยงงัวอีกเที่ยหนึ่งกลับคืนมาเลี้ยงอีกเที่ยหนึ่งคือเก่าแบบเคยเลี้ยงค่ะก็พอจบมาก็เลยมีการตัดสินใจร่วมกันว่าเฮาสิเลี้ยงอีกบ่หรือว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ค่ะก็เลยตัดสินใจว่ากลับมาเลี้ยงงัวคือเก่าแต่การกลับมาเลี้ยงในครั้งนี้ค่ะก็เป็นการเลี้ยงแบบระบบฟาร์มค่ะเป็นการขุนแล้วก็มีการซื้อมาขายไปก็สิมีงัวแม่พันธุ์บ้างค่ะแล้วก็สิเป็นงัวผู้ค่ะที่เอามาขุนแล้วก็ปล่อยออกไปค่ะคือเลี้ยงงัวมาแล้วประมาณปีกว่าๆค่ะเกือบ2ปีแล้วหลังจากนั้นเห็นคอกลุงที่อยู่ข้างๆอะค่ะแล้วเลี้ยงควายคือเชื่องแท้คือเลี้ยงง่ายแท้จั่งซี้ค่ะก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่งค่ะเลยคุยกันว่าเราลองซื้อควายมาเลี้ยงเบิ่งบ่ลองซื้อแม่กับลูกเขามาคู่นึงค่ะแล้วพอซื้อเขามาได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็รู้สึกว่าเอ้าเขาคือเลี้ยงง่ายแท้มันคือเชื่องแท้จั่งซี้ค่ะหลังจากนั้นก็เข้ากลุ่มค่ะเข้าเพจคนรักควายไทยจั่งซี้ค่ะแล้วก็ไปนำตลาดนัดแหน่จั่งซี้ค่ะก็เห็นตัวใดมักก็ซื้อเขามาเรื่อยๆตอนแรกที่เอาควายเข้ามาค่ะก็ยังบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดค่ะต้องเบิ่งจั่งใดในการซื้อควายค่ะหลังจากนั้นก็ได้ไปเบิ่ง YouTube ค่ะแล้วก็ศึกษาจากผู้รู้ค่ะกับคนที่ เคยเลี้ยงมาก่อนก็คือลุงนั่นแหละค่ะก็ถามว่าเราต้องเบิ่งจั่งใดค่ะแล้วก็เบิ่งใน YouTube ประกอบนั่นแหละค่ะก็ได้รู้ว่าการที่เบิ่งควายก็หลักๆก็คือเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งอ่องคอค่ะขาใส่ถุงเท้าค่ะแล้วก็สิเป็นป้องขาดำจั่งซี้ค่ะแล้วก็หางก็อย่าให้มันเขินค่ะต้องให้มันยาวค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ศึกษาเรื่อยๆค่ะเบิ่งนำฟาร์มใหญ่ๆค่ะว่าเขาเลี้ยงแบบใดดูแลจั่งใดค่ะพอได้เบิ่งค่ะก็เริ่มสนใจค่ะแล้วก็เบิ่งเรื่อยๆค่ะเหมือนแบบว่าแฮ่งเบิ่งแฮ่งเป็นบ้าค่ะก็ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะก็แฮ่งเบิ่งแฮ่งมันว่าจั่งซี้ค่ะ
ปัจจุบันเลี้ยงงัวทั้งหมดจักโตแล้วก็เลี้ยงควายทั้งหมดจักโตครับ
ค่ะก็มีงัว6ตัวค่ะควาย9ตัวค่ะงัวก็สิมีงัวหูยาวฮินดูบราซิลค่ะแม่กับลูกแล้วก็มีงัวหูสั้นแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะแล้วก็มีลูกกระทบเป็นฝาแฝดทายาทเจ้าวิโก้อีกคู่หนึ่งค่ะส่วนควาย9ตัวค่ะก็สิเป็นควายไทยธรรมดา8ตัวค่ะแล้วก็มีควายสายอุทัยตัวหนึ่งค่ะแล้วก็แบ่งเป็นแม่บอกค่ะก็สิมี5ตัวค่ะแล้วก็สิมีควายผู้เป็นเช็คเกอร์ไว้จับสัตว์ตัวหนึ่งค่ะนอกนั้นก็สิเป็นแม่สาวเป็นลูกมันธรรมดาและการเลี้ยงควายของฟาร์มเรานะคะก็สิเป็นควายสายพัฒนาค่ะกำลังพัฒนาค่ะเพราะว่าเพิ่งศึกษาค่ะเพิ่งเอามาเลี้ยงได้2เดือนค่ะก็อยากพัฒนาเหมือนฟาร์มอื่นๆค่ะเบิ่งจากฟาร์มใหญ่ๆเขาแล้วเพิ่นพัฒนาคือแบบงามจั่งซี้ค่ะเจ้าของก็อยากพัฒนาเอาพ่อใหญ่ๆมาใส่อยากเบิ่งลูกมันว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใดค่ะก็รอชมปีหน้าค่ะว่าควายสายพัฒนาสิออกมาเป็นจั่งใดค่ะ
รูปแบบการเลี้ยงในฟาร์มเลี้ยงจั่งใดครับ
ค่ะรูปแบบการเลี้ยงเริ่มจากของงัวก่อนนะคะ งัวส่วนมากสิขังคอกค่ะบ่ค่อยได้ปล่อยตอนแรกก็ปล่อยอยู่ค่ะพอเริ่มมาเป็นโรค lumpy skin ค่ะก็บ่ได้ปล่อยมาประมาณ5เดือนแล้วค่ะก็เลยเลี้ยงแบบขังคอกมาเลยค่ะรูปแบบของอาหารของมันก็คือ ตอน6โมงเช้าค่ะเขาสิกินอาหารเสริมค่ะพวกกากมันพวก กากถั่วเหลืองค่ะกากปาล์มจั่งซี้ค่ะแล้วก็รำผสมค่ะแล้วพอเวลาประมาณ8โมงครึ่งค่ะพ่อก็สิเป็นคนไปตัดหญ้าค่ะก็เป็นเวลาของการกินหญ้าของเขาค่ะพอเขากินหญ้าฮอดเที่ยงแล้วหลังจากนั้นตอนบ่ายก็สิเอาฟางใส่ให้เขาค่ะอันนี้คือเป็นรูปแบบของการเลี้ยงงัวค่ะส่วนรูปแบบของการเลี้ยงควายค่ะก็คือ6โมงเช้านี่ควายก็ต้องปล่อยออกไปกินหญ้าไปเล็มหญ้าค่ะเพราะว่าเขาบ่มักแดดร้อนเนาะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ5โมงค่ะเขาก็มาเข้าร่มธรรมดาค่ะแล้วก็เราก็เอาฟางให้เขากินในร่มค่ะแล้วก็เตรียมฟางเตรียมหัวอาหารใส่คอกไว้ค่ะพอประมาณบ่ายเขาเข้าคอกค่ะเขาก็สิได้กินหัวอาหารแล้วก็กินฟางในคอกค่ะการเลี้ยงงัวกับการเลี้ยงควายก็แตกต่างค่ะการเลี้ยงควายสิเชื่องมากกว่าแล้วก็ข้อดีของควายก็คือ เขาเป็นสัตว์เร็วค่ะแต่ของงัวนี่สิเป็นสัตว์ช้าค่ะคือจั่งแบบถ้าเป็นงัวหูยาวนี่ก็โดนค่ะ ลูกบางทีลูกได้8-9เดือนแล้วแม่บ่ทันได้เป็นสัตว์ก็มีค่ะแต่ถ้าเป็นควายอะค่ะบางเที่ยลูกออกมาได้20มื้อแม่ก็เป็นสัตว์แล้วค่ะเขาแพร่พันธุ์เร็วค่ะควาย
รูปแบบการตลาดของฟาร์มครับ
ค่ะ รูปแบบของการตลาดก็สิมีแบ่งออกเป็น2อย่างเนาะค่ะก็สิเป็นแบบว่าการซื้อมาขายไปค่ะ แล้วก็สิเป็นการแบบว่าผลิตลูกแล้วก็ขายค่ะ ส่วนมากการตลาดก็คือ ถ้าสมมุติเราอยากปล่อยตัวใดออกจั่งซี้ค่ะเราก็มันสิมีเพจฟาร์มเนาะค่ะเราก็โพสต์ลงในเพจหรือว่าโพสต์ลงในกลุ่ม วัวควายภาคอีสานจั่งซี้ค่ะ ส่วนมากก็สิโพสต์ลงในกลุ่มนั้นค่ะ แล้วก็บางทีก็มีคนมาเบิ่งหน้าคอกจั่งซี้ค่ะ เพิ่นมาขอแบ่งไปเราก็เปิดแบ่งไปค่ะ ส่วนของควายค่ะกับควายเพิ่งเลี้ยงค่ะเพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงได้2 เดือนก็ ยังบ่ทันได้เปิดแบ่งบ่ทันได้อิหยังค่ะก็รอพัฒนาปีหน้าค่ะจั่งค่อยสิเริ่มเปิดค่ะ ถ้ารายได้ต่อปีเนาะค่ะ ทั้งวัวทั้งควายก็สิตกอยู่ประมาณ400,000ค่ะ หลักๆค่ะ
ข้อดีของการเฮ็ดธุรกิจนี้ครับ
ก็ถือเป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าอันนี้บ่แม่นอาชีพหลักเนาะค่ะ อาชีพหลักก็สานต่อธุรกิจครอบครัวค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่อยากมาเฮ็ดรายได้เสริมค่ะ เหมือนแบบว่าอยากเก็บเงินในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ก็เลยลองมาศึกษาแล้วก็มาเลี้ยงเบิ่งค่ะ แล้วก็มันก็ตอบโจทย์ชีวิตกับไลฟ์สไตล์เจ้าของค่ะ วัยรุ่นมักชีวิตอิสระ อยากเที่ยว อยากไปเที่ยวกับหมู่ ไปคาเฟไปอิหยังก็มีเวลาจั่งซี้ค่ะ ตอนเช้าก็ดูแลเขาให้เต็มที่ ตอนกลางวันเราไปไสก็ไปได้ค่ะ แล้วตอนแลงก็คือกลับมาดูแลเขาให้เต็มที่อีกเทื่อหนึ่งค่ะ การแบ่งเวลาหลักๆก็คือตอนเช้าค่ะเราสิให้เวลากับเขาเต็มที่เลยค่ะ ประมาณถึง10 โมงประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นแบบเวลาว่างเลยค่ะ ว่างฮอดประมาณบ่าย 3ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาดูแลเขาอีกเทื่อหนึ่งค่ะ แล้วช่วงเวลาว่างเราก็แบบ มีเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ ได้ดูแลครอบครัวแล้วก็อยากไปใดก็ไปค่ะ เป็นชีวิตที่อิสระค่ะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เราอยู่กับเขาเราก็ให้เวลาเขาเต็มที่ค่ะ อาชีพหลักค่ะ ก็คือขายของเนาะค่ะจาก5 ทุ่มฮอด6 โมงเช้าค่ะ ก็คือหลังจากกลับจากตลาด6 โมงเช้าค่ะก็สิมาดูแลเขาฮอดประมาณ10 โมงค่ะ แล้วหลังจากนั้นถ้าบ่มีธุระไปไสต่อก็คือนอนค่ะ นอนพักผ่อนเพราะว่าสิได้เก็บแรงไว้อีกตอนกลางคืนก็คือออกไปอีกค่ะก็ชีวิตก็สิวนลูปอยู่แบบนี้ค่ะ ก็คือ งานประจำค่ะกับธุรกิจครอบครัวนะคะก็คือ4 โมง5 โมงแลงค่ะเราสิไปรับผักจากในเมืองค่ะ แล้วก็มาส่งอยู่ในตลาดสดค่ะ ก็คือ ออกบ้าน4 โมงแลงเข้าบ้านอีกทีก็คือ6 โมงเช้าค่ะ หลังจากนั้น6 โมงเช้าฮอด10 โมงเราสิอยู่กับงัวกับควายให้เวลาเขาเต็มที่ค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นเวลาพักผ่อนของเราค่ะ ค่ะ อีกอย่างอะค่ะ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ มันก็เป็นอาชีพที่มีอิสระในชีวิตค่ะ ก็คือแบบว่าเราสิไปไสเราก็ไปค่ะบ่ต้องแบบว่ามาห่วงหน้าพะวงหลังค่ะบ่ต้องเขียนใบลาบ่ต้องส่งใบลาให้ผู้ใดค่ะ ก็คืออยากไปไสก็ไปค่ะ บางทีเรามีธุระแบบเร่งด่วนเราสามารถขังคอกเขาไว้ได้ค่ะ แล้วก็หาเอาหญ้ากับอาหารเสริม เอาฟางให้เขาแค่นั้นค่ะบ่จำเป็นต้องปล่อยก็ได้ค่ะ
น้องเมย์มีมุมมองอย่างไรครับกับการที่ว่าเรียนจบแล้วมาทำธุรกิจนี้อาชีพนี้ครับ
สิ่งที่เฮาเฮ็ดมันก็มีคนที่มักคนที่บ่มักค่ะก็เฮาบ่ได้อยากเฮ็ดงานประจำแบบอยู่ในห้องแอร์ค่ะบางคนก็ผู้เฒ่าโบราณเนาะค่ะก็สิว่าเรียนจบมาเป็นหยังคือบ่เป็นข้าราชการบ่เฮ็ดงานในห้องแอร์จั่งซี้ค่ะแต่เฮามักแบบนี้ค่ะเฮาเลือกเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักอะค่ะในเมื่อสิ่งที่เฮามักมันบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเฮาก็เฮ็ดค่ะ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มครับ
ค่ะช่องทางการติดต่อก็มี Facebook ค่ะปัทมารักษาชนแล้วก็เมปัดปัทมาค่ะแล้วก็เพจเดชาฟาร์มค่ะ DCR เบอร์โทรค่ะก็ 0807972130 แล้วก็ 093 974 9885 ค่ะติดต่อได้โดยตรงค่ะ